ครับกลับมาพบกับกลุ่มบริษัทสยามเหล็กไทยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับอากาศหนาวทั่วประเทศไทยกันเลยนะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับเป็นแผ่นหลังคา PU โฟมนะครับ อันนี้จะเป็นลอนแซนด์วิชนะครับ ซึ่งบริษัทสยามเหล็กไทยสามารถผลิตลอนหลังคาเมทัลชีท PU โฟมลอนแซนด์วิชนะครับ แล้วก็ panel แซนด์วิชนะครับ ซึ่ง PU โฟมของสยามเหล็กไทยมีหลายรูปลอนมาก ล็อตนี้ลูกค้านะครับออเดอร์สั่งเป็นเหล็กอลูซิงค์นะครับ ทั้งตัวแผ่นหลังคาเองแล้วก็ตัวท้องแผ่นนะครับ ที่ความหนา 0.30 เป็นเหล็กของ BlueScope ซึ่งลูกค้าทุกท่านนะครับที่ใช้งานแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะครับยี่ห้อ BlueScope จะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่ในตลาด แล้วก็มีชื่อเสียงในประเทศไทยรวมทั้งทั่วโลกด้วยนะครับ ในส่วนของเนื้อโฟมเนี่ยสยามเหล็กไทยนะครับ ใช้น้ำยาสูตรใหม่ของสยามเหล็กไทยเอง ซึ่งคิดค้นและวิจัยพัฒนามาร่วม 10 ปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส SL นะครับ 3330 นะครับ ค่าความหนาแน่นของเนื้อโฟมอยู่ที่ 30K นะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื้อโฟมเมื่อผลิตออกมาแล้ว ลูกค้าจะเห็นความสวยงามเรียบเนียนนะครับ แล้วก็การติดนะครับชิดสนิทกับรอบแผ่นของหลังคา PU โฟมเป็นอย่างดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าทุกท่านนะครับ มั่นใจได้ว่าเมื่อสั่งหลังคา PU โฟมกับสยามเหล็กไทยนะครับ ลูกค้าจะได้แผ่นหลังคานะครับ PU โฟมที่มีคุณภาพและมาตรฐานพร้อมอยู่กับบ้านของลูกค้าไปอีกนานนะครับหากลูกค้าสนใจสินค้านะครับ ติดต่อได้ที่พนักงานขายของสยามเหล็กไทย หรือเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนคลิปได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ